จุงคาแมววางโพนเรื่อยๆเนี่ยก็พบกับทิศเพลิน อ่าหรือว่าประแดงเพลินนะครับ ช่อง PO เซราะกราว Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็ มาที่บุรีรัมย์นะครับ มาที่บ้านนะครับ ก็ พาทุกคนนะครับมาทานข้าวด้วยกันนะครับ ก็ วันนี้นะครับพอดี ลงรถไฟนะครับ ก็ไม่พลาดนะครับที่จะ แวะนะครับอุดหนุนนะครับ หรือว่า แวะซื้อลูกชิ้นยืนกินนะครับ ที่บุรีรัมย์แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงโควิดนะครับเขาก็เลย ไม่ให้ยืนกินนะครับที่ร้านก็เลยต้องซื้อกลับมาทานที่บ้านนะครับ ก็ วันนี้ก็มีนะครับ ลูกชิ้นยืนกินนะครับ แล้วก็ผักนะครับ ก็จะมีกะหล่ำ แตงกวานะครับ แล้วก็ ผักบุ้งนะครับ แล้วก็ มี ต้มยำปลานิลด้วยนะครับ ก็เดี๋ยววันนี้จวดๆกันนะครับ แล้วก็หมูยอทอด แล้วก็มีปลาทอดด้วยนะครับ ก็ นะครับ เดี๋ยวมา ทานด้วยกันนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มนะครับ ก็น้ำจิ้มก็ลูกชิ้นยืนกินเนี่ยนะครับเขาบอกว่าน้ำจิ้มเนี่ย สูตรเด็ดก็คือต้องเปรี้ยว เปรี้ยวนำนิดนึงนะครับ แล้วก็เผ็ดนะครับ รสชาติกลมกล่อมนะครับอ่ะเดี๋ยว
អូអូខាងក្រៅ
ไม่พูดมากดีกว่าเนาะมาทานพร้อมกันเลยก็แล้วกันนะครับ
ទៅ
ก็มีข้าวสวยด้วยนะครับ วันนี้ก็กินข้าวสวยหน่อยครับ เพราะว่าวันนี้เดินทางแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้แวะทานข้าวนะครับ ก็ กินข้าวหน่อยนะครับ
មួយមកប្រហែលអស់
จวดๆเลยครับ อืม อร่อยนะครับ
គាត់មកទៅនោះមុនតា
เพราะว่าจริงๆแล้วลูกชิ้นยืนกินเนี่ยถ้าถ้าสมัยแต่ก่อนตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยนะครับ ที่หน้าสถานีรถไฟเนี่ยนะครับ ก็ เขาก็มีขายอยู่แล้วนะครับ ก็แต่ก่อนจะเป็นไม้ไม้ละสองบาทนะครับ ไม้ละสองบาทนะครับ แต่ทุกวันนี้ก็ ราคาก็อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับนะก็ แต่ก็ยังอร่อยเหมือนเดิมนะครับ จวดๆนะครับ น้ำจิ้มเนี่ยกลมกล่อมมาก น้ำจิ้มนะครับ ก็มี เปรี้ยวเผ็ด แล้วก็ เข้มข้นนะครับ เม็ดพริกเต็มๆ อร่อยมาก ต้มปลานิลก็แซ่บนะครับ มาทานด้วยกันครับ ก็วิถีคนอีสานนะครับ คนอีสานบ้านเราก็เป็นแบบนี้นะครับ กินข้าวเย็น ก็ ลองหมูยอหน่อยนะครับ ข้างนอกนะครับก็ แค่นี้ก็มืดแล้ว จดๆพร้อมกันครับ เด็ดมากน้ำจิ้ม สุดยอด ปลาทอดครับ หมูยอ ทอด อร่อยมาก ก็ถ้าหากมีเวลานะครับ ผ่านมาทางจังหวัดบุรีรัมย์ก็แวะซื้อแวะทานได้นะครับซื้อเป็นของฝากก็ได้นะครับ มีให้เลือกหลายร้าน ตามรอยลิซ่า อร่อย ปลานิลบ้านเรานะครับเนื้อจะมันมาก เป็นปลาธรรมชาติ โอ้ยแซ่บ จวดจวด อร่อยมากลูกชิ้นยืนกินสุดยอด ก็ นะครับวันนี้ อร่อยจริงๆนะครับลูกชิ้นยืนกิน เข้ากันได้กับ ต้มยำปลานิล อ๋อ สุดยอด ก็ ตอนนี้ก็อิ่มแล้วนะครับก็ ฝาก พ่อแม่พี่น้องแม่อบอมโอน ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทิดเพลินหรือว่าประแดงเพลินด้วยนะครับวันนี้ก็คงต้องขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ พบกัน อี พี หน้าครับ จุงกะออกุลแมวอองบอมเพลินเรื่องเนี่ยก็สวัสดีทุกๆท่านครับบ๊ายบาย